안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความน่ารักระหว่างพี่ใหญ่ของวง Blackpink ที่มีให้ต่อน้องเล็กของ Blackpink นะครับนั่นก็คือ jisoo แล้วก็ลิซ่านั่นเองนะครับ jisoo ของเรานั้นได้มีการลง Instagram Story นะครับเพื่อแสดงความยินดีให้กับลิซ่าทั้งที่สามารถคว้ารางวัล Best K-pop จากรายการ เอ็ม ที วี Video Music Awards มาได้ และยังมีการลงรูปร่วมเฟรมกันใน Story ไอ จี นะครับที่ถ่ายร่วมกันกับลิซ่าแล้วก็เคลตูตินนะครับที่งาน เอ็ม ที วี กันไปเลย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งแฟนคลับตัวยงของลิซ่าเลยนะครับนั่นก็คือจีซูนั่นเองทั้งเป็นพี่ใหญ่ในวง Blackpink เป็นสมาชิกจากวง Blackpink เป็นพี่สาวของลิซ่าแถมยังเป็นแฟนคลับตัวยง เป็นทาสรักลิซ่าแบบสมบูรณ์แบบเลยในตอนนี้ ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องสาวอย่างเต็มที่มากๆแถมยังโชว์โมเมนต์สุดน่ารักนะครับในงานประกาศรางวัลเนี่ยจีซูของเราก็น้ำตาคลอ เวลาเห็นลิซ่าเนี่ยออกไปพูดขอบคุณสำหรับตอนรับรางวัลนั้นด้วย เป็นโมเมนต์ที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมากๆรวมไปถึงสมาชิกในวงเนี่ยแต่ละคนนั้นรักกันมากจริงๆนะครับร่วมแสดงความยินดีให้กับทุกความสำเร็จของกันและกันอยู่เสมอเลยและในครั้งนี้จีซูของเรานั้นเนี่ยก็เอ็นดูลิซ่ามากจริงๆนะครับทั้งมาลงสตอรี่เป็นรูปเดี่ยวของลิซ่าที่แชร์มาจาก ไอ จี ของลิซ่าซึ่งลิซ่าเนี่ยก็ได้ขอบคุณแฟนๆเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษสำหรับงานรางวัลครั้งนี้เช่นเดียวกันที่จีซูเนี่ยก็แชร์มานะครับพร้อมกับใส่แคปชั่นใหม่เข้าไปว่า good girl แถมยังมีอีโมติคอนวิงวับวิงวับแล้วก็หัวใจอีกด้วย mention ไปหาลิซ่ากันแบบตรงๆเลยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีลงรูปคู่กันที่ถ่ายในงานครั้งนั้นด้วย เป็นรูปที่ดูน่ารักมากๆเลย เป็นโมเมนต์พี่สาวน้องสาวที่น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยจริงๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งจีซูแล้วก็ลิซ่าเนี่ยน่าจะฟินกับโมเมนต์ความน่ารักนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งจีซูแล้วก็ลิซ่ารวมไปถึงสมาชิกอีก สอง คนใน Blackpink อย่างเจนนี่แล้วก็โรเซ่กันด้วยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่าว่าทั้ง สี่ สาว Blackpink ของเรานั้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกขนาดไหน แค่กลับมาจาก เอ็ม ที วี Video Music Awards เนี่ยงานก็ปังมากๆแล้ว มีการปล่อยแคมเปญงานต่างๆออกมาเรื่อยๆเลย หลังจากนี้ไปเนี่ยมาเตรียมรอรับความปังในการคัมแบ็กในเพลงไตเติลหลักของอัลบั้มที่ สอง อย่าง BORN PINK กันดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งลิซ่าจีซูเจนนี่โรเซ่กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ 안녕.